ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับทุกท่านที่มาเจอคลิปพลังงานในวันที่ 1 เมษายน 2566 ค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ทั้งวันไพ่จะเล่าเรื่องอะไรบ้าง ไพ่สื่อกับคุณยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นค่ะพลังงานนี้เฉพาะคนที่มาเจอ ติดตามอาจารย์ กดแชร์อาจารย์นะคะเคาะใจให้คลิปนี้อาจารย์ แล้วสื่อกับไพ่ นะคะ ใครที่คิดว่านี่คงไม่ใช่พลังงานของตัวเอง คุณข้ามไปก่อนได้เลย นะคะ ใครที่คิดว่านี่อาจจะใช่พลังงานของฉัน คุณฟังต่อแชร์ ติดตามขอใจนะคะ 3 อย่างทำให้ครบ สื่อถึงไพ่ได้เลยค่ะ อาจารย์จะเลือกไพ่แล้วนะ ครูบาอาจารย์เจ้าขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ช่วยเปิดทางให้พวกท่านที่ฟังอยู่นี้ ด้วยเถิด 1 เมษายน 2566 ค่ะ ท่านที่มาเจอ ว้าว The Lover มาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว The Lover เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆ อาจารย์ต้องแจ้งค่ะว่าวันนี้หลายๆท่านนะอาจจะได้รับความร่วมมือ นะคะ จากเพื่อน จากแฟน จากบริวาร จากลูกน้อง เพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน คนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เขาคนนั้นจะ support คุณในวันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นไพ่ที่ดีมากเลยสำหรับ The Lover นะคะ มาดูไพ่ใบต่อไปค่ะ ว้าว หลายๆคนค่ะ การเงินโดดเด่นมาเลย นะคะ เพราะฉะนั้นการเงินเนี่ย ราชินีเหรียญ ราชินีเหรียญบอกว่าในวันนี้ คุณอาจจะได้โชคได้ลาภเข้ามาด้วย ก้อนใหญ่พอสมควร นะคะ หรือได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินที่รอคอย ไม่ว่าจะมาจากทางไหนก็ตาม จากงาน จากธุรกิจ จากการเสี่ยงดวง จากลูกหนี้ หรือจากอื่นๆที่คุณรอ คุณได้นะคะ บางคนอาจจะนัดอะไรกันในเรื่องเงินวันนี้เป็นต้น ส่วนใครที่จะเสี่ยงดวงวันนี้ค่ะ ใส่เสื้อสีแดง สีขาว สีเหลือง สีเขียว สีเทาได้หมด ซื้อนะคะ หรือฝากดวงกับผู้หญิงผิวสีเข้ม นะคะ เป็นเพื่อนก็ได้ เป็นใครก็ได้ ผอมผิวสีเข้มนะ สูง ผอมบางค่ะ นะคะ หรือถ้าไม่มีเพื่อนผู้หญิงเลย เป็นผู้ชายผอมบาง แต่ผิวสีเข้ม ผิวสองสีก็ได้ประมาณนั้น ไม่ใช่คนขาวนะคะ มาดูไพ่ใบต่อไปค่ะ วันนี้เป็นอย่างไร สุดท้ายแล้ว ว้าว The Sun ทุกคนจ๋าดีใจด้วย วันนี้คุณขึ้นไพ่ดีมากเลย เอาอย่างนี้นะ สมมุติว่าใครนะคะ สมมุติว่าใครเนี่ยที่รออะไรอยู่ก็ตามค่ะ คุณมีโอกาสได้สมหวังรุนแรงเลย สมปรารถนาแบบจังๆเต็มๆ 100% นะคะ บางคนรอรางวัลใหญ่ๆใช่ไหม สมมุตินะคะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ คุณได้นะ คุณมีโอกาสได้มาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะ อาจารย์รบกวนค่ะ ใครที่จะรับพลังงานนี้เต็มๆ 3 อย่างนะคะ กดติดตามอาจารย์ 1 กดแชร์คลิปนี้ 2 กดเคาะใจคลิปนี้ 3 อย่าง นะคะ แล้วเม้นคำว่ารับพลังงานนี้ รับพลังงานความสำเร็จ รับพลังงานความร่ำรวย รับพลังงานโชคลาภอะไรก็ตาม 100% อาจารย์ขอให้คุณโชคดีมากๆนะคะ ตลอดทั้งวัน 1 เมษายน 2566 นะคะ เป็นวันที่คุณเจอ โอ้โห พูดไม่ออก บอกไม่ถูก ขนลุกไปหมด เพราะฉะนั้นอาจารย์เชื่อค่ะว่าท่านที่ฟังอยู่ คุณจะต้องได้รับข่าวดีบางอย่างที่รอแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม ขอให้คุณสำเร็จแบบ 100% นะคะ ใครที่รอเงินก็ขอให้คุณสำเร็จง่ายๆ ร่ำรวยสมปรารถนา ใครที่เสี่ยงดวง ขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆ ได้เงินก้อนโตๆหลักแสน หลักล้าน หลัก10ล้าน หลักร้อยล้านนะลูก สาธุ สาธุ สาธุด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้เลย ขนลุกมาก สวัสดีค่ะ